โอกาสดีๆกลับมาอีกครั้งไปเที่ยวกันดีไหม ไปเที่ยวไหนกัน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราออกทริปกันอีกแล้วนะคะ ตั้งแต่เราไม่ได้ออกมาประมาณ2 เดือนค่ะ เดือนนี้เดือนพฤษภาคมวันที่ 4 นะคะ เราก็จะมาแคมปิ้งกันที่แรกคือ อุทยานแห่งชาติอะไรนะคะเฮีย ไทรทอง ใช่ไหมคะ
ไทรทองชัยภูมิ
ค่ะอยู่จังหวัดชัยภูมินะคะ ก็เดินทางจากขอนแก่นนะคะ มาจังหวัดชัยภูมิ จะพักนอนกลางเต็นท์นะคะ ว่าจะดูว่ามารอบนี้ครั้งนี้นะคะ เราเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งเนี้ย โอ้ยหูอื้อนิดๆครั้งนี้เราจะเจอหมอกไหมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะ เราจะมาดูว่าจะเจอหมอกไหม ตามกันไปดูกันเลยนะคะ ไปจ้า
จะรอทำไมก็ไปสิครับ โอกาสดีๆ
มาก็ผ่านลำธารมาก่อน
วาร์ปมาเรามาถึง
ผ่านลำธารแล้วก็ตอนนี้ขึ้นเขาไปอีกประมาณ9 กิโล
ใช่ ใช่ค่ะ เราขึ้น อุทยานแห่งชาตินะคะ จุดลานกลางเต็นท์ประมาณ 9 กิโล ผ่านลำธารน้ำ
กลางเต็นท์ผาเมืองผาสำหด
ใช่ ผ่านทานน้ำที่ว่ารถลงมานะคะ จะเป็นทาง น้ำทานไหลผ่านเนาะ น้ำขุ่นมากๆเลยค่ะตะกี้
เนี่ยฝนตกเมื่อวานวัน่นี้น้ำขุ่น
ใช เจ้าที่บอกว่าฝนตก น้ำก็เลยขุ่นนะคะ เนี่ยขึ้นไปประมาณ 9 กิโลนะคะ ถึงจุดลานกางเต็นท์
หลังเต็นท์
ค่ะ ข้างทางต้นไม้ โอ้หญ้าเขียวชอุ่มเลยค่ะ สวยมาก หนีร้อนนะคะ มา หาอากาศที่เย็นๆ จะเจอหมอกกันไหม เราไปดูกันวันนี้ บรรยากาศ โอ้ต้นไม้เยอะค่ะ เขียวชอุ่มเลย ช่วงทางขึ้นก็จะโค้งไปมานะคะ ก็ไม่อันตรายค่ะ ถนนกว้างอยู่นะคะ ทางเขาดีมากเลยนะคะ ทางขึ้น เนี่ย ก็จะหูอื้อๆนิดนึงนะคะ ขึ้นเขา ทางไม่ชันมากนะคะ รถเล็กก็ขึ้นมาได้ วันนี้เราก็โชคดีนะคะ มาถึงก็ฝนไม่ตกนะคะ มาถึงช่วงบ่ายๆโมงพอดีนะคะ ถ้าฝนตกตรงนี้ก็คงจะมีแฉะบ้างล่ะ <laughs> ค่ะ ดูซิว่าวันนี้จะมีคนมาพักไหม ทำไมดูโล่งๆอ่ะ ดูไกลๆแล้วนะ
เอ๊ะวันอาทิตย์
ใช่ไหม วันนี้วันอาทิตย์พอดีเนาะ
ไม่วันศุกร์วันเสาร์แล้ว
ใช่ วันนี้วันที่ 4 พฤษภาคมนะคะ ตรงกับวันอาทิตย์พอดี นี่ค่ะ คนอ๋อ ไม่ค่อยจะมีเยอะเท่าไหร่นะ คือลานเขาสวยค่ะ เราก็ติดใจตรงนี้เราเคยมาครั้งหนึ่ง เมื่อปีที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ จุดลานกางเต็นท์ก็เป็นลานหญ้ากว้างๆ ห้องน้ำก็สะดวกค่ะ ใกล้ตรงกันข้ามกับห้องน้ำเนี่ยค่ะ ตรงข้ามแล้วลานกางเต็นท์ เดี๋ยวลงไปดูกันดีกว่าว่าจะ จอดรถตรงไหนดี
อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืมอุทยานแห่งชาติไทรทองครับ
มาเป็นฝูงเลย
อืม ที่อื่นแมงวันนะครับแต่อยู่นี่ผึ้งครับ <laughs> ผึ้งเต็มเลยครับเจ้าหน้าที่บอก
ดูดิ
<laughs> ช่วงนี้ผึ้งออกเยอะ
ช่วงนี้ ใช่ตอมเกสรดอกไม้ไง
<laughs>
เขาบอกว่าเยอะมากค่ะ
เออ
ดิฉันโดนกัดค่ะท้ายทอยกับนี่ละ
เออเนี่ยบินว่อนเลยวื้อวื้อวื้อ <laughs> โอ้
ยายโดนกัดละ ยายโดนกัดแล้วโดนผึ้งต่อยแล้ว
ตอนนี้ก็บ่าย4 โมงครับ ผึ้งเยอะมาก นั่งฟังเสียงบินบุ้ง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  <laughs> โอ้ยเนี่ยเออ ทั้งหน้าทั้งตา <laughs> บินวนอยู่นั่นแหละ อืม
ตอมหัวจรดเท้าเลย
อืม ตอนนี้ก็ผัดผักนะครับ ผัดผัก มีข้าวพอดีมีหัวหมู หัวหมูเมื่อเช้าเจ๊ให้ไปไหว้พ่อพญาแลมาก็เลยมานั่งกินเลย อือหือ
ทำกับข้าวทั้งปัด
ไม่ได้ปัดแมงวันนะครับปัดผึ้งครับ <laughs> เออ
นะ
ตอมหน้าตอมตา
สักอยู่ยากแล้วเรา
เออ
มาอะไรนะเจ้าถิ่นเขานั่นไง
อือ
เจ้าถิ่นเขาเนี่ยเขาก็เลยมาเยี่ยมเยือนเราหน่อยก็เลย โดนผึ้งต่อยแล้วจ้า ค่ะ ได้ที่ทางกางเต็นท์นะคะ สรุปว่ากางเต็นท์มุ้งนะคะ กัน ผึ้งค่ะ ตอนนี้ผึ้งค่อนข้างจะเยอะนะคะ ช่วงนี้เขาบอกว่าเป็นช่วงอะไรอะ ช่วงผึ้งค่อนข้างจะเยอะเขามาตอมเกสรนะคะ แต่รังผึ้งเขาบอกว่าจะอยู่ด้านล่างนู่น ตรงโซนหน้าผานู่นนะคะ เดี๋ยว พี่ ตอมอยู่ข้างเต็มตัวเลยค่ะ รอบๆตัว อันนี้ก็มีเพื่อนบ้านมาเพิ่มนะคะ หลังจากมี2เต็นท์ ตอนนี้ก็3เต็นท์เพิ่มมาอีกนะคะ เป็น5เต็นท์ ค่ะ อากาศเริ่มจะ เย็นๆแล้วนะคะ ช่วงประมาณ 5โมงเย็นค่ะ ตอนนี้ ผึ้งเยอะมากค่ะ โดนต่อยแล้ว 3ที่แล้ว นี่ค่ะ บินว่อนเลยนะคะ เต็มนะคะ เฮียเต็กเรานอนนะคะ <laughs> กินอิ่มแล้วก็นอนนะคะ หิวมากกางเต็นท์เสร็จแล้วขอกินข้าวก่อนเขาบอก <laughs> ผึ้ง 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 มองหาผึ้งนะเนี่ย จะถ่ายผึ้ง เนี่ยบินรอบๆค่ะ ได้ยินเสียงเลยค่ะ วิวิวิรอบๆเลย
สิครับ
ค่ะเฮียเต็กลงไปถ่ายผีเสื้อนะคะ ตรง ทางไอ้ลงมาตรงจาก จะไปอุทยานแห่งชาติไทรทอง ก็เราเก็บเต็นท์หมดแล้วค่ะ ตอนนี้คือ เมื่อคืนเมื่อวานเนี้ยเรานอนน่ะ มันค่อนข้างจะอยู่ไม่ได้เลยอะเพราะว่า ช่วงนี้มีผึ้งเยอะมากๆเลยค่ะ เมื่อวานนี้นะ เราก็ถ่ายวิดีโอไม่สะดวกเดินไปไหนก็ผึ้งตอมเต็มเลย ไม่ได้นั่งแบบชิลๆเลยค่ะ ก็คือแบบ ช่วงนี้หน้าฝนเขาบอกว่าจะมีเพิ่งมีปีนี้แหละค่ะ เดือนไอปี68เนี่ยค่ะ เดือนพฤษภาคม โอ้จะมีช่วงหน้าฝน แต่ไม่รู้ว่าปีหน้าจะมีอีกไหมนะคะ ช่วงหน้าฝน เพราะว่าตอนแรกว่าจะนอนสัก2คืนค่ะก็เลยนอนไม่ได้ <laughs> นอนได้คืนเดียวค่ะ ก็เลยไม่ได้เก็บภาพถ่ายวิดีโออะไรเลยเพราะว่า ลงไปข้างล่างไปดูหน้าผาก็ไม่ได้ลงไปค่ะช่วงนั้นก็มีผึ้งเยอะเขาบอกว่ารังผึ้งจะอยู่แถวนั้น โดนต่อยกันหลายที่เลย ถ้านอนอีกคืนนึงก็เต็มตัวแน่ๆค่ะ เสียดายมากๆแต่ที่นี่สวยนะคะ เอาไว้มีโอกาสว่าจะมาใหม่ค่ะเพราะว่าอากาศเย็นสบายดีมากเมื่อคืนนี้ก็ประมาณ24องศานะคะดึกๆก็ประมาณ20-21ค่ะ แต่เมื่อคืนนะไม่มีฝนตกนะคะ ก็เย็นสบายดีค่ะ ชอบมากๆไว้โอกาสหน้ามาใหม่นะคะ ไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศเลย เด็กเก็บภาพผีเสื้อ กลับแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะช่องเที่ยวไปตามทางเต็กซิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะทริปหน้าจะไปไหนต่อเดี๋ยวก็จะลงอีกทีนะคะ